สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพามาเจอกับนี่เลย Toyota Fortuner สองจุดแปด โฟร์ Wheel มาในปี สองพันสิบหก นะคะคุณลูกค้า คันนี้วันนี้มัดจำเนี่ยรับส่วนลดไปเลย หกหมื่น บาทนะคะ จากราคาปกติ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้ลดไป หกหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ได้เป็นรถสีขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถเนี่ยก็ติดสีเดิมๆนะคะ มือเดียวจากป้ายแดงด้วยเนาะ คันนี้ล้ออัลลอยของเราเนี่ยให้เป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคะ แล้วก็ยางก็ได้เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกเต็มๆเหมือนกันนะคะ ใช้อีก สาม ปีสบายอยู่คุณลูกค้า ยางยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวรถก็ติดสีเดิมๆ นี่ถัดมานะคะ ก็จะมาในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์มาครบครันหมดแล้ว กุญแจอยู่ในระยะนะคะ ก็สามารถเปิดประตูรถได้เลย แล้วก็คันนี้เนี่ยมีครอบโครเมียมกันรอยเล็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีติดในส่วนของโครเมียมด้านท้ายตรงนี้ให้ด้วยเช่นกันนี่ ตรงนี้นอกจากสวยงามนะ เวลาถ้าเกิดเวลาเราไปเปิดประตูหรืออะไรเงี้ย บางทีจะชนตรงนี้ก็จะโดนกระแทกก่อนประตูนะคะ ก็จะทำให้ไม่โดนประตูได้อยู่เนาะ ช่วยกันได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ได้สวยงามด้วย คันนี้ตะเข็บเดิมๆหมดนะคะ ภายในห้องโดยสารของเราเนี่ยก็จะเป็นสีเบาะหนังสีส้มแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆคุณลูกค้า
ภายในใหม่มากเลย
จะมีเฉพาะ
ภายใน
รุ่นนี้นะคะ ที่ให้เป็นสีส้มเนาะที่เป็น สองจุดแปด ขับ สี่นะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยต้องบอกว่าใหม่มากๆ เกียร์โฟร์มาครบครันหมดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยคุณลูกค้า คันนี้รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารนอกจากใหม่มากๆแล้วเนี่ยก็ยังให้กล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถมาด้วยเนาะ เป็นรถบ้านนะคะ เป็นรถบ้านออปชั่นมาครบหมดแล้ว เพราะว่าคันนี้เนี่ยตอนป้ายแดงเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนกว่านะคะหนึ่งล้านหกแสนกว่า
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือเพียงแปดแสนกว่าบาท ภายในสวยงาม เบาะไม่มีริ้วรอยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีส้ม เฉดเนี้ยจริงๆ เบาะหนังสีเนี้ยจริงๆ เฉดมันจะคล้ายๆกับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ภายในห้ามให้เบาะหนังสีนี้มาเหมือนกันนะคะหรูหราอยู่เนาะอ่ะเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ แล้วก็เป็นตัว Sigma โฟร์ ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะคะ มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว นี่เลย ฝาท้ายไฟฟ้าตอนนี้หญิงเปิดจากที่รีโมทนะคะ คุณลูกค้า ประตูหน้าประตูสี่บานเนี่ย หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คเดิมหมด แล้วก็ฝากระโปรงหน้าก็เดิม ฝาท้ายก็เดิม หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ตะเข็บเดิมหมด เม็ดอาร์คเดิมหมด ภายในห้องโดยสารอยู่ในสภาพดีไม่มีริ้วรอยนะคะ ใครสนใจหา Toyota Fortuner ใช้งานเนี่ยหญิงนำเสนอเป็นคันนี้อีกหนึ่งคัน ถือว่ารถใช้ไม่เยอะเหมือนกันคันนี้ก็ใช้โดยเฉลี่ยปีละประมาณหมื่นกว่าโลเหมือนกันนะคะหมื่นกว่าโลเหมือนกันผ้ายาง
ไม่รู้ทั้งคัน
เข้ารูปทั้งคันหมดแล้วนะคะมีถาดวางของให้แล้ว
เครื่องมือแม่แรงอยู่นี่อยู่
แล้วก็เครื่องมือแม่แรงจะอยู่บริเวณนี้เนาะ
อยู่ครบ
อยู่ด้านท้ายนะคะ ก็จะอยู่ครบคันหมดเลยแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นยางอะไหล่จริงๆยางอะไหล่ยังไม่เคยลงดินเลยนะ
ได้แบบ ได้แบบ แต้ม
ที่ที่เป็นดอกยางอะไรเงี้ยค่ะ ยังมีสีอยู่
สีแต้มยังอยู่
สีแต้มตรงนี้นะคะ ก็ยังอยู่ครบหมดเนาะ นี่เลยฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวปิดฝาท้ายให้ดูอีกหนึ่งที ใช้สบาย เพราะว่าหญิงบอกเลย Toyota Fortuner อ่ะเครื่องยนต์เขาไม่ได้มีอะไรแบบต้องจุกจิกต้องมาดูแลอะไรเยอะแยะนะคะ
แต่ใหม่ๆ
แล้วก็คือบางคนเนี่ยเขาบอกว่า เอ้ย วิ่งมาประมาณเนี้ยก็ถือว่าไม่เยอะด้วย เพราะว่า โดยเฉลี่ย Fortuner เนี่ยรถใช้งานคือวิ่งกันกระหน่ำซัมเมอร์มากๆนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยนอกจากมีทีวีจอหน้าก็จะมีติดตั้งทีวีจอกลางมาให้แล้วด้วยนะคะ ก็คือพิเศษกว่าคันอื่นเลย เพราะว่าจริงๆแล้ว Fortuner เขาไม่ได้มีให้มาเนาะก็จะมีสวิตช์ให้กดตรงนี้เนาะหญิงยังไม่ได้ดูน่าจะกดเลื่อนเปิด มีเปิดไฟได้ด้วยคุณลูกค้า ยังไม่ได้ลองเล่น นี่นะคะ ก็จะมีให้เลือกใช้งานมากมาย มีโหมดมากมาย มีกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถให้ด้วย คันนี้นะคะ เบาะไฟฟ้ามาแล้วด้วย เบาะตรงนี้ก็ไม่มีริ้วรอยแบบย่นนะ เพราะว่าปกติ Fortuner ตรงนี้มันจะชอบย่นนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ย่นเนาะ แล้วก็ Engine Start มาแล้ว ฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้ว Cruise Control จะอยู่บริเวณใต้พวงมาลัยนะคะ
ตัวนี้มีไอ้นี่ด้วยนะแบบเครื่องออโต้
แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นดับเครื่องออโต้เวลาแบบติดติดรถรถติดอยู่สี่แยกไฟแดงเครื่องดับไม่ต้องตกใจนะคะ
เราไม่ใช้ก็ปิด
มาปิดตรงนี้ได้นะ
เราก็ปิด
ลูกค้าบางท่านเพิ่งซื้อรถออกไป ไปจอดอยู่สี่แยกไฟแดงเครื่องดับตกใจไม่ต้องตกใจนะคะ กดปิดได้เลย คันนี้เลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะคะ เฉลี่ยใช้ปีละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าๆนะคะ ถือว่าใช้ไม่เยอะนะ ถือว่าใช้ไม่เยอะ เออเลขไมล์แท้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไมล์แท้แน่นอน มีพวงมาลัย multifunction เออพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นออปชันมาครบหมดแล้วนะ มี cruise control มาให้ครบหมดแล้วนะคะ มี navigator มาให้ครบหมดเลย แล้วก็มีกล้องถอยหลังอะไรมาให้ครบคันแล้วด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวเกียร์ โฟร์ wheel ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ จะอยู่ข้างใต้ตรงนี้เลยก็ใช้งานง่าย เพราะว่าตอนนี้เป็นอัตโนมัติหมดแล้วเนาะ มีระบบช่วยลงเขาระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ วิทยุก็มาให้ครบคันหมดเลย มีกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถให้หมดเลยนะคะ
เครื่องมือการใช้
แล้วก็
ส่วน เครื่องมือการใช้รถเปิด
อันนี้นะคะ เครื่องมือเอ่อคู่มือการใช้รถอะไรก็จะอยู่บริเวณนี้หมดเลยเนาะ ถ้าใครซื้อไปใช้ไม่เป็นก็มาอ่านคู่มือได้ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีวีจอหลังนะคะ ก็ มาใครมีลูกมีหลานชอบนะคะ ก็มาซื้อคันนี้ได้เลยมีทีวีให้แล้ว ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม ใช้เฉลี่ยปีละแค่ประมาณหมื่นกว่าโล ถือว่าใช้ไม่เยอะนะคะ ออปชั่นมาให้ครบคันหมดแล้ว แล้วก็คันนี้นะคะคุณลูกค้า คันนี้นะ ส่วนลดนะคะ รับส่วนลดไปเลยเช่นกันปกตินะคะ ตั้งขายอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รับส่วนลดไปเลย หกหมื่น บาทนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก รถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์โตโยต้าให้แล้วด้วย หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกเต็มๆเนอะ คันนี้มีกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถให้แล้วด้วยเช่นกัน คันนี้เป็นรถมือเดียวจากตอนป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสีเดิมทุกชิ้นยังไม่ผ่านการทำสีเฉลี่ยเลขไมล์ เออเลขไมล์เนี่ยอยู่ประมาณแสนห้าเฉลี่ยใช้ปีละแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นใช้ไม่เยอะเลย ออปชั่นมาครบหมดแล้ว ย้ำอีกทีนะคะ คันนี้ป้ายแดงหนึ่งล้านหกแสนกว่า วันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าของหญิงนะ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ก็ซื้อรถคันนี้กับหญิงได้ง่ายๆเหมือนเดิมเลย ตอนนี้เรามีซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ย เราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงบ้านเช่นกันนะคะ และในส่วนของกรณีการซื้อสดเนี่ย ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดกับร้านหญิง สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนะคะ ไม่ว่าสนใจคันไหนก็แล้วแต่ซื้อสดกับร้านเราไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ ส่วนถ้าท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจริงๆ หญิงมีลงเบอร์ใต้คลิปไว้ให้แล้ว แต่ว่าถ้ามองไม่เห็นโทรหาหญิงที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 ได้เลยเนาะ ยังไงแล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย